ถ้าพูดถึงเรื่องของความมั่นคงแล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ต่างมุ่งหวังตั้งเป้าอยากจะมีอยากจะได้ความมั่นคงให้กับตัวเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นฐานะความมั่นคงทางการเงิน มั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัย มั่นคงทางด้านหลักทรัพย์อื่นๆหรือแม้แต่มั่นคงทางด้านของสุขภาพไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนั่นแหละครับแต่ทีนี้ความมั่นคงเนี่ยมันจะต่างกับคำว่ารวยร่ำรวย นะครับมั่นคงเนี่ยคือไม่จน แต่ก็ไม่รวยมากมีอยากได้อะไรก็พอได้แต่ว่าจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากก็ไม่ได้ แต่ก็มีรถมีบ้านมีที่ดินมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงเหมือนกันหมดนั่นแหละ แต่ว่าคนที่พอมั่นคงแล้วปั๊บจะรวยขึ้นไปกว่านี้อีกไหมพอมี10 ล้านก็อยากได้100 ล้านมี100 ล้านก็อยากได้1,000 ล้าน 1,200 ล้าน10,000 ล้านมันไม่มีที่สิ้นสุดนะความอยากความต้องการของคนเราเนี่ยนะครับวันนี้ก็เลยจะมาดูลายมือคนที่มีความมั่นคงทางด้านฐานะทรัพย์สิน การเงินต่างๆมีกินมีใช้นะครับมีธุรกิจการงานทำที่มั่นคง อยากจะส่งลูกเล่าเรียนได้ก็ส่งได้นะครับไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นคู่ก็สามารถที่จะมั่นคงได้นะครับวันนี้มาดูกันนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูพูดถึงมือที่มีความมั่นคงนะแต่ความมั่นคงต่างๆที่ว่านี้ดูได้จากตรงไหนบ้าง การแต่งเนื้อแต่งตัวสีหน้าผมได้ไหม อันนี้มันสามารถแต่งหลอกกันได้นะครับ ถ้าจะดูมันมีอยู่ดูได้อยู่3ที่1ละ ก็คือฝ่ามือ 2วันเดือนปีเกิด3โหงวเฮ้งนะครับ อันนี้ อยู่ใน3จำพวกนี้ จะได้ยินบ่อยนะครับ จะชินหู คนไทยทุกคนบ่อย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ครับทีนี้มาไล่เรียงกันแต่ละอย่างกันไปนะครับ ดูความมั่นคงเรียนลายมือนี่นะครับดูลายมือนี่ ก็ต้องดูที่ฝ่ามือ อย่างแรกเลย เนินบนฝ่ามือก่อน เต็มไหมสมบูรณ์ดีไหมนะครับแล้วก็สีสันของมือเนี่ยเป็นสียังไง อมชมพูอมแดง เหลืองคล้ำหมองซีดเหี่ยวแห้ง หรือเปล่านะครับเนินฝ่ามือตรงไหนยุบตรงไหนเสียบ้างนะครับมันก็จะเป็นตัวตัดตัวรับกันอยู่ในทีของฝ่ามือนั่นเองนะครับ อย่างมือตัวอย่างนี้ก็เป็นคนที่ถือว่าจัดว่ามีความมั่นคงดีแล้วล่ะทุกวันนี้นะครับ มั่นคงทางด้านต่างๆนั่นแหละมีการงานที่มั่นคงทำด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับ เนินศุกร์นะครับที่อิ่มเต็มดีสมบูรณ์นะเนินจันทร์เนินอังคารสูงพวกนี้นะ มันจะมีความสมบูรณ์ เนื้อมันจะแน่นมันจะไม่ ดูแล้วไม่ยุบไม่บุ๋มนะครับมีความสม่ำเสมอกันดี ครับทีนี้มาดูในที่ผมมาร์กไว้ดีกว่านะครับมันจะได้ง่ายเร็วขึ้นเนินต่างๆต้องสมบูรณ์เนินศุกร์ที่กว้างที่เต็มอิ่มก็คือความสมบูรณ์ทางด้านของทรัพย์สินการเงินและการลงทุนสามารถที่จะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จได้ ต่อไปเนินหลักฐานหลักทรัพย์เนี่ยต้อง ไม่ยุบไม่หลุมไม่แฟบไม่มีเส้นตัดเยอะแยะมากจนเกินไป นะครับเนี่ยก็อย่างมือนี่แหละถือว่าเต็มดีดีหมดทั้งมือซ้ายมือขวานะ เห็นไหมเนินจันทร์ก็กว้างนะครับ เนินจันทร์ที่กว้างขวางดีก็คือสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ตัวเองมุ่งมั่นอยากดีอยากได้มันจะมาตามความรู้สึกมันจะมาตามความสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้ามุ่งหวังเอาไว้มันจะไม่ขาดผู้ช่วยเหลือมันจะมีเสน่ห์ในสิ่งที่ตัวเองคิดและการกระทำมันจะนำมาซึ่งก่อเกิดของความสำเร็จเมื่อบวกกับเนินอังคารสูงที่ดูเต็มดูอิ่ม นะครับโดยเฉพาะมือผู้หญิงถ้ามีเนินอังคารสูงที่เต็มดีนี่จะเก่ง นะครับจะเก่งกว่าผู้ชายสามารถที่จะพลิกฟื้นชีวิตของตัวเองขึ้นมาได้ อย่างที่เอาลูกศรขีดไว้ให้ดูเนี่ยนะครับตัวนี้ที่ผมขีดเข้ามาเนี่ย ดูบริเวณกลางฝ่ามือนี่มันจะไม่ยุบมากเห็นไหม มันจะมีความเนื้อจากจุดนี้จากเนินอังคารสูงเนี่ยนะครับ จากเนินอังคารสูงเนี่ยครับเนื้อของเนื้อเนินตรงนี้นะมันจะ slope วิ่งลงมาหากันนะครับ เนี่ยมันจะ slope เข้ามาหากันมันจะทำให้ตรงนี้ไม่หลุมลึกมากจนเกินไป คนที่มีลักษณะแบบฝ่ามือที่เต็มๆอิ่มๆเนี่ย ตัวนี้แม้จะลำบากมันก็จะสามารถที่จะพลิกฟื้นตัวเองกลับขึ้นมาให้มั่นคงได้ มันมีคำว่าโชคดีอยู่ในมืออยู่เหมือนกัน นะครับโดยเฉพาะเนินฝั่งนี้แหละ เนินจันทร์กับเนินศุกร์ที่เต็มในเนินหลักฐานเนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่าโชค ทั้งโชคดีโชคจากการเสี่ยง หรือทำอะไรแล้วมันจะมีคำว่าโชคดีเข้ามาเป็นตัวสนับสนุนนะครับ มือนี้เป็นมือผู้หญิงนะ คนนี้มีความเก่งมีลักษณะรูปทรงมือดู ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายมือผู้ชายจึงมีลักษณะของความเป็นผู้นำสูง ในลักษณะของการดำเนินชีวิตนะครับ พอดูเนินศุกร์เนินพวกนี้แล้วก็มาดูเนินข้างบนเนี่ยเนินอาทิตย์ที่กว้างก็บ่งบอกถึงสภาวะอารมณ์ภายใน ของเจ้าตัวที่ต้องการมุ่งมั่นความสำเร็จ มันเลยจะเกิดแรงขับเคลื่อนให้กับเจ้าตัวเอง ตั้งเป้าหมายไว้อะไรแล้วก็จะทำไม่ได้เนินพุธที่กว้างก็เหมาะที่จะทำเกี่ยวกับด้านธุรกิจการงานความค้าขายอะไรต่างๆได้นะครับ ทีนี้มาดูสังเกตในเนินเสานะ เนินเสาไม่ยุบไม่เหี่ยวไม่แฟบนะมันเต็มดีนะเนินเสาที่เต็มอิ่มมันก็หมายความว่าด้านของความมั่นคงทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์การเงินต่างๆเนี่ยมันจะอุดมสมบูรณ์นะครับ ถึงแม้เส้นมันจะบีบมันก็เป็นลักษณะของนิสัยของความร้อนรนที่จะทำให้ตัวเอง ถีบตัวเองให้พ้นจากความลำบากนั่นเอง เนินพฤหัสที่ดูกว้างเต็มดีมันก็จะบอกถึงด้านของความมั่นคงหน้าที่การงานความรับผิดชอบต่างๆได้ดีเหมือนกัน สังเกตดูเนินพฤหัสเนี่ยจุดนี้นะครับมันจะล้ำเข้ามาหาบริเวณของเนินเสาซะหน่อยหนึ่งนะมันล้ำกินเข้ามานี่มันเป็นด้านอะไรมันเป็นลักษณะของด้านของอารมณ์ ตัวทุกตัวนี้มันปีทั้งอารมณ์ความมุ่งมั่นจริงจังสูง นะมันมุ่งเน้นเข้ามาหาเนินเสาก็คืออยากมั่นคงอยากร่ำอยากรวยนั่นแหละนะครับ ทุกเนินทุกเส้นมันจะมีสองความหมายทั้งบวกและลบเสมอซ่อนกันอยู่ ไม่มีกฎตายตัวนะครับ อย่างเนินพฤหัสเนี่ยก็ถือว่ากว้างดีได้แล้วนะดีทั้งมือซ้ายมือขวานะมือนี้นะครับเนี่ยสังเกตนะ เนินพฤหัสที่กว้างเต็มเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกภายในส่วนตัวล่ะสติปัญญาความรู้เหตุและผลและการกระทำต่างๆมันจะอยู่ในตัวคนนี้ดูครับเนินเสาก็ดูกว้างดูเต็มอิ่มมีความสมบูรณ์ดี เนินอาทิตย์ก็ดูกว้างเนินพุธก็กว้างเห็นไหมทั้งมือซ้ายมือขวาเนี่ยจะเต็มสมบูรณ์ดีก็คือทั้งจุดรับจุดกระทบในมือเนี่ยเป็นต้นทุนที่ดีอยู่แล้ว ในมือข้างซ้ายเนี่ยนะครับตัวเนิน ที่ราบอังคารเนี่ยที่ราบลำบากตรงนี้นะตรงแอ่งกระทะตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะกว้างมีเนื้อมีหนังมีความสมบูรณ์ดี เหมือนกันกับมือซ้ายกับมือขวานี่มีลักษณะเหมือนกันเลยนะครับเต็มอิ่มเสมอกันดีทั้งสองมือทั้งมือซ้ายและมือขวานะ มือนี้เลยเรียกว่าต้นทุนในตัวเนินเนี่ยดีมากแล้วนะทีนี้มาดูที่ตัวเส้น เส้นหลักเส้นรองเส้นสนับสนุนต่างๆนะครับทีนี้ และที่สำคัญในมือนี้นะเส้นในมือต่างๆเนี่ยจะเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเส้นด้ายนะครับเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆคมๆนะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมือนี้แปลกก็คือตัวเส้นวาสนาที่ จะเป็นเส้นหลักๆเส้นเดียวๆชัดๆเจนๆสักเส้นสองเส้นนี่ยาวกันขึ้นไปนี่ ไม่มีนะครับทั้งมือซ้ายมือขวาเนี่ยจะไม่มีแบบลักษณะอย่างนั้นจะเป็นเส้นสั้นๆนะเป็นเส้นสั้นๆดีเป็นช่วงๆอย่างมือนี้นะเส้นใจยาวนะครับยาวเข้าถึงเนินพฤหัสดีด้วยแต่เป็นง่ามสองเส้นด้วยนะบ่งบอกถึงอารมณ์ที่ทำไว้แล้วต่อเนื่องจริงจังมีความมุ่งมานะสูงรับผิดชอบมีความรับผิดชอบต่อชีวิตตนเองและหน้าที่การงานและครอบครัว และสิ่งต่างๆที่ตัวเองทำนะครับ แม้จะเจออุปสรรคบ้างใจแบบนี้เรียกว่าใจสู้ไม่ท้อนะครับเมื่อบวกกับเส้นสมองที่ ปลายแหลมคมนะอยู่ใต้อาณาเขตของเนินอาทิตย์แต่ปลายชี้มาลงอยู่ระหว่างเนินจันทร์กับเนินอังคารสูงมีการตัดสินใจที่ดีพอเหมาะพอควร นะครับไม่กล้าบ้าบิ่นจนเกินไปมีลักษณะยังคิดมีจินตนาการในสิ่งที่คิดที่จะทำต่อไป ต่อเนื่องวางแผนกับชีวิตนะครับเส้นอุปถัมภ์ก็มีนะครับ ทั้งมือซ้ายและมือขวานะมือนี้มีหมด นะครับเส้นชีวิตก็ยาวลงมาถึงข้อ แต่จุดที่ช่วงนี้ลงมาเส้นอาจจะดูไม่สวยสักหน่อยหนึ่งแต่ในมือข้างขวาชัดเจนกว่าในทางปฏิบัติแล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดได้นั่นเองนะครับวันนี้ก็เคยล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกันนะ ยิ่งล้มพอลุกขึ้นมาใหม่ได้มันก็จะเข้มแข็งดีกว่าครั้งแรก พอล้มครั้งที่สองก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้อีก ก็จะดีกว่าขึ้นกว่าทุกครั้งเนี่ยในลักษณะแบบนี้เนี่ยเรียกว่ามือมีต้นทุนคำว่ามี โชคนะจนคนให้ฉายาว่าแมวเก้าชีวิตก็อย่างนั้นแหละก็คือคนนี้แหละนะครับ เพราะว่ามีต้นทุนใน มือตัวเนินมันดีนะครับทีนี้มาดูในเส้นอื่นๆที่เป็นตัวสนับสนุนนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นที่ขีดให้ดูเนี่ยเป็นเส้นอาทิตย์ที่แตกเหมือนกิ่งไม้นะมันจะแตกแขนงจะแตกยอด กิ่งก้านสาขาออกไปลักษณะแบบนี้เรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์มีอะไรที่ว่ามันต่อยอดไปได้เรื่อยๆคิด ต่อไปเรื่อยๆมีความสำเร็จที่ต่อเนื่อง มีชื่อเสียงการเงินที่ดี นะครับมันไม่หยุดมันมีเป็นตัว V นะหงายขึ้นไปเรื่อยๆมันจะต่างกับพวกที่มีเส้นสองเส้นขีดขึ้นไปเฉยๆนะ แต่คนนี้แกมีความคิดสร้างสรรค์ในทำอะไรต่างๆดีเยอะเหมือนกัน เขาเรียกว่าล้มแล้วจะทำยังไงถึงจะให้ตัวเองกลับมาดีนะ เมื่อบวกกับเส้นวาสนาที่มันเกิดอยู่บนเส้นสมองเนี่ยนะความคิดงานต่างๆการริเริ่มต่างๆมีเพราะแตกอยู่ใต้ได้ของเนินอาทิตย์ นะครับเส้นเสาเส้นวาสนาก็แตกขึ้นมา อย่างที่ขีดให้ดูนะครับมันเป็นเส้นเล็กๆนะมือนี้ ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็ไม่เห็นนะและพอมาดูในเนินพุธนะครับเส้นมันเส้นสีเขียวๆหลายเส้นสามารถทำงานหลายอย่างเส้นการพูดการเจรจา ต่อรองอะไรต่างๆเป็นมีหัวการค้าก็คือตัวนี้แล้วก็มีหลายเส้นเนี่ยที่ดีในลักษณะที่เฉียงขึ้นตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นอุปถัมภ์ต่างๆก็ยาวดีอยู่แล้ว แล้วก็เส้นที่มันเกิดจากเส้นชีวิตพุ่งเข้าไปหาเนินพฤหัสตัวนี้เรียกว่ามีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำสร้างฐานะของตนเองให้ประสบความสำเร็จ นะครับในฝั่งนี้เส้นเกียรติยศก็มีนะครับส่วนตัวนี้เขียวๆตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะของที่ทางอสังหาริมทรัพย์โรงงาน ที่สวนที่อะไรพวกนี้นะคนนี้ก็มี พอมาดูกับมือข้างขวาครับเส้นหลักเส้นรองต่างๆจะมีลักษณะคล้ายคลึงกัน เส้นสมองเนี่ยลากลงมาเนี่ยไหมมันจะ อยู่ในอาณาเขตของอังคารสูงกับ เมืองจันทร์นะครับปลายเส้นสมองก็แหลมคมด้วยนะเส้นใจก็ยาวยกเข้าถึงเนินพฤหัส มีอารมณ์ที่ต่อเนื่องในการที่จะทำอะไรแล้วนั่นแหละเส้นอุปถัมภ์คุ้มครองตัวนี้ก็มีและอีกอย่างหนึ่งนะครับมือนี้ก็จะมีเส้นสนับสนุนนะครับเป็นเส้นเล็กๆคมๆนะ วิ่งเข้าไปแตะ เข้ากับเส้นชีวิตอย่างเงี้ย คือทำอะไรแล้วจะมีได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับเส้นอาทิตย์ก็มีหลายเส้น1 2 3 4 5 เส้น นะมีแตกหงายขึ้น คล้ายๆกับมือข้างซ้ายเหมือนกัน นะครับในตัวของเส้นอาทิตย์ตัวนี้นะ นี่ก็เส้นหนึ่งนี่ก็อีกเส้นหนึ่ง นะมันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับเส้นเสาก็ มีลักษณะของการ ฉีกขึ้นนะแต่เส้นนี้ไม่ดีนะเส้นนี้เส้นที่มันไปขวางนี่ไม่ดี แต่จุดนี้ดีเกิดอยู่บนเส้นใจเขาเรียกว่า มีลักษณะของ ความริเริ่มในลักษณะของงานที่ว่ามันมีจินตนาการงานใหญ่ๆสามารถทำได้อย่างนี้นะครับ หลายเส้น ช่วงหนึ่งรับผิดชอบงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันมากคนนี้นะแล้วก็เคยล้มลุกคลุกคลานมาบ่อยเหมือนกันนะครับในมือซ้ายจะมีเส้นเครดิตเสียในส่วนนี้แล้วก็เส้นอาทิตย์ถูกตัด เล็กๆน้อยๆหลายเส้นนะครับในฝั่งนี้ เนี่ยก็เคยมีหนี้มีสินมาอยู่เหมือนกันแต่ทุกวันนี้ ก็ปลดหนี้หมดสินออกไปได้หมดแล้วนะครับสิ่งต่างๆที่ไล่มาให้ดูแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นเนินในมือเส้นในมือความอิ่มสีของฝ่ามือ นิ้วมือที่ยาวที่กลมดีพวกนี้นะ มันก็ล้วนแต่เป็นต้นทุนที่ดีที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับ เส้นต่างๆ คือเส้นหลักๆเนี่ยนะ จะต้องไม่ขาด ไม่เสียหายมากนะมีเสียหายได้แต่ว่าอย่าเยอะนั่นแหละ และเส้นสนับสนุนเส้นต่างๆในมือนี้ก็มีนะครับ มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้คนนี้ประสบความสำเร็จ มีฐานะการงานการเงินที่มั่นคง ทุกวันนี้เท่าไหร่กี่สิบล้านตามที่เจ้าของมือเขาเล่าให้ฟังนะก็เยอะอยู่นะแต่เยอะแค่ไหน ได้ฟังตัวเลขก็โอ้อยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่ถึง100 ล้านนะยังไม่ถึงหรอกนะครับ แต่ก็เยอะอยู่นั่นแหละ นี่แหละครับมือที่มีความมั่นคงดูต่างๆแล้ว1เนินฝ่ามือ2สีสันความสดใสบนฝ่ามือ นะครับเนินต่างๆมีความสมบูรณ์ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เส้นต่างๆเส้นหลักเส้นรองเส้นเสริมเส้นสนับสนุนดีมากน้อยแค่ไหน เรียกว่าเป็นลักษณะของการที่เราจะวิเคราะห์ในแต่ละมือออกมานะครับ นี่อีกมือหนึ่งก็มีลักษณะของความมั่นคง ในด้านของ หน้าที่การงานที่อยู่อาศัยนะครับแต่มือนี้ ยังไม่ถึงมือเมื่อกี้หรอกนะ แต่จุดนี้เนี่ยที่เอามาให้ดูก็คือความสมบูรณ์บนฝ่ามือของคนที่มีฐานะดีเนี่ย ฐานะทางบ้านดีคนนี้นะมีฐานะหลักฐานทางบ้านที่ค่อนข้างจะมั่นคงดี เนินต่างๆมันก็จะสมบูรณ์ดีเห็นไหมครับเนี่ยเนินต่างๆนี่จะสมบูรณ์ดี เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันในมือเนี่ย เส้นต่างๆไหมเส้นหลักๆเนี่ยมันจะชัดคมนะ เส้นใจนี่พวกนี้ก็จะยาวนะครับเส้นวาสนาก็ถือว่ายาวมีเส้นสนับสนุน แต่ละมือนะครับเนี่ยคือสังเกตดูนะ ความเอิบอิ่มความเต็มอิ่มสีสันของมือเนี่ย มันจะมาในแนวทางเดียวกัน นิ้วต่างๆที่มีความเต็มอิ่มเนี่ย นะครับเส้นหลักเส้นรองต่างๆที่มีความชัดเจนยาวเนี่ยนะก็ล้วนแต่เป็นมือที่บ่งบอกว่าจะมีความมั่นคง ในชีวิตทรัพย์สินการเงินการงานได้นั่นเองนะครับ